โอ้ยนี่มีควายควายเข้ามาด้วยวันที่สิบเอ็ดน้าแตไปไหนโอ้ควายมีควายเข้ามา <laughs> ไม่คิดว่าไลฟ์สดจะมีควายเข้ามานะวันที่สิบแล้วมึงเหรอน้าแตวันที่สิบเอ็ดน้าแตไปไหนเหรอโอ้ตายแล้วมีควายเข้ามาวะมึงมึงนี่เป็นน้องใหม่ในคดีน้องของน้องชมพู่เลยนะ <laughs> น้องใหม่เข้ามา <laughs> ค่อยปรบมือต้อนรับหน่อยโอ้ยตายแล้วน้องใหม่เข้ามาวะมีควายเข้ามาด้วยวะ <laughs> มึงจะถามตรงๆว่ามึงแดกข้าวเสร็จแล้วมึงไปไหนไอ้สัส มึงเดินขึ้นภูเหล็กไฟเลยหรืออย่างไร มึงกินข้าวเสร็จวันนั้นน่ะไปไหน มึงเดินแถเสร็จขึ้นภูเหล็กไฟใช่หรือไม่หรือไม่ใช่ ผมจะแยกให้ฟังง่ายๆว่า เมื่อคนกุรีกุจอ ชาวบ้านไม่เคยมีประวัติว่าเด็กหายเลย คุณรู้ไหมว่าบ้านนอกมันเกิดอะไรขึ้น บ้านนอกก็จะมีพฤติกรรมง่ายๆว่าจะต้องรีบกูรีกูจอไปที่บ้านน้อง ไปถามว่าเอ้ยหายยังไงอะไรอย่างเงี้ย คนก็จะไปมุงอยู่ที่บ้านแม่น้อง คุณเข้าใจไหมว่า ไม่ว่าตำรวจไม่ว่าหน่วยงานราชการก็จะ กรูเข้าไปที่บ้านแม่น้อง เต็มไปหมดเป็นร้อยสองร้อยท่าน แล้วทีนี้ แล้วจะแยกออกออกมาจากหนึ่งว่าพ่อพระเอกกับนางเอก เนี่ยพ่อพระเอกแดกข้าวอยู่ แล้วผมถามหน่อยเถอะว่า ในช่วงเวลานั้นน่ะ มึงไปไหน คุณไปไหนเหรอครับ ผมถามหน่อย ในช่วงเวลาที่คนมาบ้านแม่น้องเต็ม แล้วพ่อพระเอกกับเด็กมึงไปไหนณตอนนั้นน่ะ แล้วมีคนเห็นมึงอีกเยอะเลยว่ามึงไปไหน อย่ามาสารแน <laughs> เออ วันหนึ่ง ความที่คุณกระทำเด็กคนหนึ่งไว้ มันจะเป็นตาบาปที่ตราตรึงคุณอยู่ในใจ